สี่สิบสาม งวดติด พูดอีกทีก็ สี่สิบสาม งวดติด สูตรปี หกเจ็ด ของคณิตศาสตร์ไทบ้าน ยังไม่หลุดแม้แต่งวดเดียว งวดก่อนรูดเจ็ดเข้าตรงๆ งวดนี้ผมจะเปิดสูตรเด่น สี่ ตัวที่กำลังแรงที่สุดของปี หกแปด ให้ดูกันแบบสดๆ เด้อ ใครที่ยังตามสูตรนี้อยู่ บอกเลยว่าคลิปนี้คือของจริง เพราะผมจะไม่แค่แจกสูตร แต่จะสอนให้คิดเองเป็นทุกขั้นตอน และท้ายคลิปมีวิเคราะห์จับชุด สอง ตัวบนล่างพร้อมแนวทางเน้นอีกด้วย อย่าลืมผ่านเด้อพี่น้อง เพราะคลิปนี้คือจุดเปลี่ยนที่ทำให้หลายคนเห็นเลขก่อนออกจริงมาแล้ว ดูจนจบแล้วคุณจะรู้ว่าทำไมสูตรนี้ถึงเข้ายาวที่สุดของปี อยากดูแนวสถิติละเอียดทุกหลักไปต่อที่ช่องสุดเดช channel ได้เลยครับ เด่นทุกหลักจริง สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคณิตศาสตร์ไทบ้าน ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม ทั้งแฟนประจำและแฟนใหม่ครับ คลิปนี้ผมมีแนวทางหวยลาวพัฒนา งวดประจำวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นเลขที่ได้จากการคำนวณตามสูตร บวกวิเคราะห์จากสถิติย้อนหลัง ต้องย้ำให้เข้าใจตรงกันก่อนนะครับ แนวทางนี้ไม่ใช่เลขล็อก ไม่มีสูตรไหนแม่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะหวยคือการสุ่ม สิ่งที่ผมให้คือแนวทางเพื่อใช้ประกอบการตัดสินใจเท่านั้น ถ้าเลขถูกใจก็ลองตามดูครับ ถ้าไม่ชอบก็ผ่านได้เลย ขอให้เล่นอย่างมีสติ ไม่ทุ่มจนกระทบชีวิต และสนับสนุนเฉพาะสลากที่ถูกกฎหมายเท่านั้น สรุปสั้นๆครับ หนึ่ง เลขนี้เป็นแนวทางจากสูตรไม่ใช่เลขฟันธง สอง ใช้ประกอบกับเลขที่ชอบ สาม เล่นพอดีไม่เดือดร้อน ขอให้ทุกท่านโชคดี เฮงเฮงปังปังรวยรวยๆกันทุกคนครับ ถ้าพร้อมแล้วไปดูแนวทางงวดนี้กันเลยครับ
ก่อนหน้านี้ก็เป็นเสียงจาก เอ ไอ นะครับ ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคณิตศาสตร์ไทบ้านนะครับ งวดที่แล้วเข้าแค่ตัววิ่งรูดเนาะ เข้าเลขเจ็ดนะครับ ให้เจ็ดสามออกเจ็ดสี่โอ้ขาดเม็ดเดียว ขาดแต้มเดียวนะครับ เรามาพบกับลาวพัฒนางวดนี้นะครับ วันที่ ยี่สิบสอง ตุลาหกแปดนะครับ มาเริ่มที่ใบแรกนะครับ เป็นเด่นบนล่าง สามหมื่น กว่าสูตรนะครับ เลขเด่นเลขชนนี่ดูขวามือในช่องผลลัพธ์นะครับ เลขทั้งหมด สิบ ตัว ผมก็แบ่งเป็น สาม กลุ่มเหมือนเดิม กลุ่มแรกนะครับ ซ้ายมือ ห้า ศูนย์ สอง นะครับ กลุ่มที่สองตรงกลาง สี่ ตัว หนึ่ง สาม สี่ หก นะครับ และกลุ่มที่สามขวามือ เก้า เจ็ด แปด นะครับ ผมก็จะนำเลขเหล่านี้ไปเทียบชนกับสูตรคำนวณมือนะครับ แล้วค่อยจับชุด สอง ตัวบนล่างให้นะครับ เราไปต่อกับสูตรคำนวณมือนะครับ เรามาต่อกับสูตรคำนวณมือนะครับลาวพัฒนาวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาหกแปดนะครับงวดที่แล้วก็เข้าแค่เลขเจ็ดเนาะ ให้เจ็ดสามออกเจ็ดสี่ เออน่าเสียดายมากเข้าแค่วิ่งรูด อ่าเรามาตามกันต่อนะครับ อ่าสูตร อ่าดั้งเดิมสูตรปีหกเจ็ดนะครับ เข้าต่อเนื่องมาแล้ว สี่สิบสาม งวดนะครับก็นับดูนะครับตั้งแต่ปีหกเจ็ดนะครับ อ่าสูตรบอกว่าให้ใช้หลักร้อยนะครับ เราก็นำหลักร้อยมาตั้งเลยหลักร้อยคือเลขสี่นะครับแล้วบวกหนึ่งเป็นห้าบวกหนึ่งเป็นหกบวกหนึ่งเป็นเจ็ดนะครับ พูดง่ายๆก็คือเพิ่มแต้มหรือเดินหน้านะครับสี่ ห้า หก เจ็ด ทีนี้ผมจะไปนำ จะนำเลขโปรแกรมมาเทียบดู นี่คือเลขโปรแกรมนะครับ เดี๋ยววางอยู่ด้านบนนะครับ ผมก็จะทำกรอบเหมือนเดิมนะครับ เพื่อแบ่งเป็นสามกลุ่ม กลุ่มกลุ่มที่สองนะครับตรงกลางในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดงนะครับ หนึ่ง สาม สี่ หก ผมก็นำมาเทียบกับสูตรคำนวณมือสี่ ห้า หก เจ็ด อ่า หนึ่ง สาม สี่ หก มันชนสองตัวนะครับสี่กับหกนะครับ อ่าทีนี้ง่ายเลยจับคู่ซ้ายขวาเลยนะครับ อ่าผมจะเริ่มจากเลขสี่นะครับ เลขสี่นะครับ และจับกับซ้ายมือของเลขโปรแกรมห้าศูนย์สอง อ่า สี่ห้านะครับ สี่ศูนย์ สี่สองและจับกับขวามือของเลขโปรแกรมเจ็ดแปดเก้า ก็ได้ อ่า สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้าต่อไปเลขหกเนาะตัวชนเลขหก อ่า หกห้านะครับ หกศูนย์ หกสอง หกเจ็ด หกแปด หกเก้านะครับ อ่าจับเหมือนเดิมนะครับ แบบนี้นะครับ ส่วนมากก็จะเข้าอยู่ เข้าบ่อยนะครับพูดง่ายๆก็เข้าบ่อยนะครับ ตัววิ่งรูดนะครับเลขสี่กับเลขหกนะครับ เมื่อจับคู่ซ้ายขวาทวนให้อีกทีหนึ่ง สี่ห้า สี่ศูนย์ สี่สอง สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้า และ หกห้า หกศูนย์ หกสอง หกเจ็ด หกแปด หกเก้านะครับ ผมชอบสี่สองมากที่สุดนะครับชอบสี่สองมากที่สุด ลองไปเทียบดูกับช่องสุดเดช channel นะครับ ลองไปเทียบกันดูนะครับ อย่างงวดที่แล้วมันก็ชนเจ็ดเก้าเนาะดอกเจ็ดสี่ งวดนี้มันชน สองสี่สี่สองนะครับสองตัวบน แต่อย่าลืมว่าทั้งหมดนี้นะครับ ตรงกลับบนล่างนะครับ ก็ลองพิจารณากันดู สูตรก็สอนไปแล้วนะครับ วิธีการชนเทคนิคการชนก็แนะนำไปแล้วเด้อจับคู่ยังไงนะครับ ก็ถ้าถ้าหากเพิ่งมาเจอคลิปนี้นะครับ เพิ่งมาเจอเป็นครั้งแรกหรือเพิ่งติดตามนะครับยังไม่เข้าใจก็สามารถไปย้อนดูคลิปเก่าๆได้นะครับ ไปศึกษาดูนะครับคลิปเก่าๆว่าผมจับคู่ยังไงเลขเด่นยังไงคำนวณยังไงนะครับ ท้ายนี้ก็ได้แต่หวังว่าขอให้ทุกคนโชคดีนะครับมั่งมีเงินทองขอให้ทุกคนถูกรางวัลนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับหากเพื่อนๆ เอฟ ซี ท่านใดชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ